จริงๆแล้วช่วงสัปดาห์ก่อนที่เรามีการรายงานไปนะครับว่ามีพวกลมพัดแรงทำให้บางพื้นที่โดยเฉพาะที่ติดกับทะเลเนี่ยมันมีการพัดเอาน้ำทะเลเข้ามาในพื้นที่
ครับ
แน่นอนครับว่ามีหลายจุดที่เป็นบ่อกุ้งบางแห่งเป็นพันๆบ่อและบ่อกุ้งเหล่านั้นเขาบอกว่าปัญหาปลาหมอคางดำเนี่ยยังไม่หมดไปนะครับล่าสุดก็เลยออกมารวบรวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะถามรัฐบาลครับว่า เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ปลาหมอคางดำเนี่ยมันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดไม่ว่าจะเป็นริมชายทะเลพื้นที่น้ำกร่อยแล้วก็ในบ่อกุ้งที่วันก่อนเนี่ยพอเกิดเหตุน้ำทะเลเนี่ยมันพัดหนุนขึ้นมา ปลาหมอคางดำเหล่านี้มันเข้าไปในแหล่งน้ำในหลายๆพื้นที่ใครจะรับผิดชอบพร้อมกับมีการโพสต์ภาพปลาหมอคางดำบุกเข้ามาเต็มบ่อกุ้งครับ พร้อมกับตั้งคำถามว่าใครนำเข้ามาในประเทศไทยช่วยมาจับกลับไปให้หมดด้วยนะครับที่เห็นอยู่นี้คือปลาหมอคางดำนะพี่โจครับคุณผู้ชมครับ
ครับ อืม
เยอะจริงๆฮะนี่หลายคนบอกเอ๊ะเป็นบ่อเลี้ยงปลาหมอคางดำหรือเปล่าเปล่านะคุณผู้ชมนี่คือบ่อกุ้งแต่บ่อกุ้งก็คืออาหารชั้นดีของปลาหมอคางดำครับพอลองยกตาข่ายจับขึ้นมาดูโอ้โห
ไม่เหลือแล้วครับกุ้งอะครับ
เรียกได้ว่ายั้วเยี้ยได้ไหมฮะ
ไปอยู่ในท้องปลาหมอคางดำหมดแล้วครับกุ้งอะครับ
อ่ะก็เลยมีการตั้งคำถามกันว่าหน่วยงานภาครัฐครับช่วยดูภาพเหล่านี้แล้วดูเอาเองนะครับ ตั้งคำถามเองตอบเองด้วยนะครับว่าอย่างตอนนี้บ่อกุ้ง40ไร่ที่ผมไปเจอมาเนี่ย มีปลาหมอคางดำร่วมๆ 6,000 กิโล ที่เขาจับได้นะ
อืม
และเอาไปขายกิโลละ3 บาท นี่ยังไม่พอค่าใช้จ่ายที่มันมีในการเลี้ยงกุ้งเลยนะครับพี่
ครับ
อยากถามว่าใครจะมารับผิดชอบนั่นเองนะครับเบื้องต้นนะครับก็มีการแจ้งพิกัดด้วยว่าอย่างเช่นแถวคลองสะพานแหลมนะครับนี่ก็เจอเหมือนกันนะฮะแล้วก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยไม่ได้ปล่อยผ่านในเรื่องนี้อยากจะบอกว่ามีเหล่าบรรดาเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งอีกหลายรายที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ช่วยกันหน่อยได้ไหมครับ
คืออย่าทำแบบไฟไหม้ฟางถ้าจำกันได้ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่จัดอีเวนต์เกี่ยวกับการสนับสนุนให้จับปลาหมอคางดำเอามาทำเป็นเมนูเอามากินแล้วก็จับมาขาย
ใช่ ครับ
แต่พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยพอไปดูแล้วสถานการณ์ไม่ได้ดีขึ้นนะครับแล้วมันก็ทำให้เกษตรกรคนที่เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเนี่ยขาดทุนจนตอนนี้ถ้าเกิดลงไปเอ็กซเรย์พื้นที่ที่เคยลงไปปล่อยพวก
แย่กว่าเดิมอีก
ปลานักล่าเพื่อให้ไปกินหมอคางดำเนี่ยผมว่าตอนนี้มันไม่เกิดผลเลยนะครับ
ปลากระพงขาวที่ปล่อยไปอาจจะโดนกินไปแล้วก็ได้
มันก็ปัญหาเนี่ยอันเนี้ยก็ยังยั้วเยี้ยอยู่นะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News